<coughs> สวัสดีครับญาติธรรมทุกท่าน สหธรรมิกทุกท่านยูทูบเบอร์เพื่อน เพื่อน แฟนคลับทุกท่าน และยูทูบเบอร์ทุกท่าน และก็ ญาติสนิทมิตรสหายทุกท่าน วันนี้ใส่บาตรช่วงเช้าแล้วนะครับ วันนี้ใส่บาตรช่วงเช้าแล้ว มีพระมารับบาตรสององค์เหมือนเดิม แต่ญาติธรรมติดฝน <laughs> ญาติธรรมติดฝนก็ไม่มากันนะครับ ไม่มากัน พระก็ต้อง กางร่ม แต่ผมไม่ได้กาง เพราะเป็นเพียงว่า เดี๋ยวกางร่มแล้วก็จะไปชนกับพระ เพราะว่ามันเป็นเพียง ฝนลินลินเท่านั้น มันเป็นเพียงฝนลินลินเท่านั้น ก็ไม่ได้ตกมากมายอะไร ก็เลยไม่ได้กางร่ม พอใส่บาตรเสร็จได้รับพรพระเสร็จ ก็ เดินเข้าไปดูในสวนเล็กน้อยว่าเมื่อคืนฝนตกลงมาหลายน้ำจะท่วม กล้าข้าวไหม ท่วมในแปลงข้าวที่เพาะไว้ไหม ก็ถือว่าเป็นปกติธรรมดานะครับ ถือว่าเป็นปกติธรรมดา ไม่มีอะไรที่ได้เสียหายนะครับ ก็เลย แล้วเลยนำบุญเลยกลับมานำบุญมาฝากนะครับนำบุญที่ได้ทำบุญนี้มาฝาก นำบุญมาต้อนกับพี่น้อง ทุกท่านทั้งที่ อยู่ใกล้และอยู่ไกลทั้งที่ทำงานร่วมกัน ทำงานยูทูบเบอร์ร่วมกันอะไรร่วมกันก็ขอให้ ได้รับบุญได้รับส่วนบุญส่วนกุศลไปทั่วกัน ขอให้มีความสุขความเจริญมีลูกหลานก็เป็นคนดีนะครับ ก็วันนี้ขอ หยาดน้ำเลยนะครับ ขอหยาดน้ำเลย แต่ว่าถ้ามีเวลาแล้วฝนยังไม่ตกก็จะคุยทีหลังนะครับ สาธุสาธุสาธุ <coughs> อิมินาปุญญากรรมเมนะอุปชายาคุณุตตราอาจาริยูจักอาจาริยูปกราจามาตาปิตาเตยาตกา สุโยจันทิมาลาจาคุณวันตานาลาปิจาพรัมมมาลา จะอินทาจตุโลกปาลาจะเทวตายะโมมิตามนุสสาจามัจฉตา เวลิกาปิจสัพเพสัตตาตุกิโยตุปุญญานิปกตานิเมตุขังจติวิทัง เทนตุขิปังปาเตทาโวมะตังอิมินาปุญญกรรมเมนะอิมินาอุทิเสนะ จากขิปาหังสุรเพเจวะตันหุปาทานะเจตนัง เยสันตาเนหินาธัมมายาวะนิพพานโตมะมังนัสสันตุสัพพทา เยวะยะตะจาโตภเวภเว อุชุจิตตังสติปัญญาสันเลโขวิริยมหินามาลาลพันตุโนกาสังกาตุนจาวิริเยตุเม พุทธาธิปวโรนาโถธัมโมนาโถวุตโมนาโถปเจกพุทโธ จะสังโฆนาโตตโลมะมังเตโสตมานุภาเวนะ มาโลกาสังละพันตุมา ข้าพเจ้าขออุทิศส่วนบุญกุศลที่ได้บำเพ็ญมาแล้วนี้ ให้แก่บิดามารดาญาติทั้งหลายเทวดาทั้งหลายครูบาอาจารย์ทั้งหลาย เทวดาทั้งหลายเปรตทั้งหลายเจ้ากรรมนายเวรทั้งหลายและสัตว์ทั้งหลาย ตลอดจนเพื่อนสหธรรมิกทั้งหลาย เพื่อน สหธรรมิกทั้งหลาย และเพื่อนแฟนคลับทั้งหลาย และเพื่อนยูทูบเบอร์ทั้งหลาย ขอให้ท่านทั้งหลายจงประสบแต่ความสุขความเจริญมีความโชคดี พบแต่สิ่งดีๆนะครับ ขอผลบุญกุศลที่ข้าพเจ้าได้บำเพ็ญมาแล้วนี้จงเป็นพลปัจจัย ส่งให้ถึงจงขอส่วนบุญกุศลที่ข้าพเจ้าได้บำเพ็ญมาแล้วนี้จงส่งผลถึงให้ทุกท่านจงมีความสุขจงมีความสุข และขอเดชะคุณพระรัตนตรัยและบุญกุศลจงยังข้าพเจ้าให้ถึงซึ่งความเป็นผู้พ้นทุกข์ทั้งปวงเทอญและขอบุญกุศล อันนี้จงส่งผลให้ข้าพเจ้าถึงซึ่งพระนิพพานเป็นพระใจนำส่งข้าพเจ้าถึงซึ่งพระนิพพาน ในอนาคตกาลนั้นด้วยเทอญสาธุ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  สาธุ ขอบุญอันประเสริฐที่ ได้ทำมาแล้วนี้จงเป็นพระปัจจัยนำส่งให้ พี่น้องญาติพี่น้องตลอดเจ้ากรรมนายเวรเทวดาอารักษ์ที่รักษาสถานที่แห่งนี้ รวมทั้ง เปรตอสุรกายที่อยู่ในบริเวณนี้ก็ขอจงมารับส่วนกุศลที่ข้าพเจ้าได้บำเพ็ญมาแล้วนี้โดยทั่วกัน ขอให้ทุกท่านจงมีความสุขความเจริญ ให้เพื่อนที่เกิดเพื่อนทุกข์ ที่เพื่อนร่วมทุกข์เกิดแก่เจ็บตายด้วยกันทั้งหมดทั้งสิ้นขอท่านจงพ้นทุกข์ จงอยู่จงเป็นสุขเป็นสุขเถิดและขอให้ทุกท่าน ญาติสนิทมิตรสหายทุกท่านจงมีความสุขความเจริญ จะมีลูกหลานก็ขอให้มีลูกแก้วหลานแก้วจะมีสามีภรรยาก็ให้มีสามีแก้วมีภรรยาแก้วอยู่กันอย่างมีความสุข ไปชั่วกาลนานเทอญสาธุ สาธุสาธุสาธุ ขอให้ ญาติทั้งหลายเทวดาทั้งหลาย หมู่ ญาติมิตรทั้งหลาย รวมสรรพสัตว์ทั้งหลายเปรตอสุรกายทั้งหลาย จงมาอนุโมทนา สาธุต่อผลบุญอันนี้ และขอจงมีความสุขโดยทั่วกัน รวมทั้งหมู่อมิตรผู้คิดร้ายต่างๆก็ขอให้ได้รับผลบุญกุศล อันนี้ไปด้วยแล้วก็ ขอให้ท่านจง พ้นทุกข์ไปด้วยนะครับอย่าได้มา คิดพยาบาทเบียดเบียนซึ่งกันและกันเลยสาธุสาธุสาธุ ก็เป็นอันว่า เรามีเวลาสัก2 นาทีนะครับมีเวลาสัก2 นาที ที่จะคุยกันนะครับ2 นาทีนี้ก็ถือว่าเป็น นาทีทองแล้วกันนะครับ การทำบุญตักบาตรนั้นน่ะ การ ทำบุญด้วยการตักบาตรนั้นน่ะถือว่าเป็น กุศลอย่างหนึ่งนะครับกุศลอย่างหนึ่ง ทำให้เราเนี่ยมีจิตใจที่สะอาดขึ้น นะทำให้มีจิตใจที่สะอาดขึ้น ตื่นเช้ามาก็ได้พบพระถือว่าเป็นบุญอันประเสริฐแล้วนะครับ ถ้าท่านตื่นไม่ทัน ก็ไม่เป็นไรนะครับก็ถือว่าไม่ใช่ไม่ได้บุญ ก็ท่านก็จะได้บุญ เมื่อตื่นมาแล้วลืมตามาแล้วก็อนุโมทนากับบุญที่ เพื่อนๆได้ทำนี้ท่านอนุโมทนาสาธุดังๆ3จบ นะครับ3จบ ท่านก็จะได้บุญ มากมายมหาศาลเท่ากับผู้ที่ทำอยู่นี้นะครับ ถ้าท่านนึกถึงผมท่านก็จะได้บุญเท่าผมหรืออาจจะมากกว่าผมเพราะว่า เวลาผมใส่บาตรเนี่ยอาจจะมีฝนตก อาจจะมาเปียกเล็กน้อยหรืออาจจะมีอะไรมารบกวนเล็กน้อยทำให้จิตใจผม ตอนนั้นก็อาจจะขุ่นมัวเล็กน้อยทำให้ จิตใจวอกแวกไม่ใสสะอาด แต่ท่านตื่นมาแล้วโมทนาเนี่ยจิตใจท่านใส สะอาดนะครับ ไม่มีอะไรมาวอกแวกเลย นั่นแหละท่านจะได้บุญ เท่าๆกับผมหรืออาจจะมากกว่าผมในบางโอกาสนะครับก็เล่าให้ฟังแค่นี้ขออนุโมทนาด้วยนะครับ ผมขออนุโมทนากับที่ท่านได้กลับที่ท่านได้ อนุโมทนาบุญครั้งนี้นะครับและขอให้ท่านได้ รับบุญรับมหาบุญมหากุศลจากสิ่งนี้ไปนะครับสาธุสาธุสาธุนะครับสาธุสาธุสาธุนะครับ ก็ การทำบุญน่ะก็ สาธุกันไปสาธุกันมานี่แหละครับก็ได้บุญ โอ้ยมหาศาลพอๆกันนะครับ ผมไม่หวงบุญและผมเชื่อว่านักบุญทั้งหลายก็ไม่หวงบุญนะครับถ้าหวงบุญแล้ว <laughs> ก็จะทำบุญทำไมถ้าหวงนะครับไม่หวงครับไม่หวง บางทีแล้วเราก็ยังอุตส่าห์ แผ่ส่วนบุญส่วนกุศลไปให้ ศัตรูหมู่อมิตรที่คิดร้ายต่อเราด้วย นะครับเผื่อว่าเขาจะมีจิตเมตตา เลิกคิดร้ายต่อเรานะครับเลิกคิดร้ายต่อเราเราก็จะได้บุญมหาศาลที่จะช่วยทำให้เขามีจิตใจสะอาดขึ้นใสบริสุทธิ์ขึ้นและเป็นคนดีขึ้นสวัสดีครับก่อนจะจากกันอย่าลืมครับอย่าลืมอย่าลืม เป็นประเพณีของผมเลย <laughs> ไม่ใช่ของคนอื่นละผมถือว่าเป็นประเพณีของผมเลยช่วยกด ไลค์กดแชร์กด Subscribe กดกระดิ่ง ให้ด้วยนะครับช่องค้ำคูณ194 Thawin และช่องชวลา แม่กระต้อยนะครับช่วยกันกดให้อย่างสำคัญเลยนะครับ ถึงเราไม่ใช่เป็นคนสำคัญของใครของใคร แต่เราอาจจะเป็นคนสำคัญของท่าน ก็ได้นะครับสาธุสาธุ เดี๋ยวจะไป ดูแลวัวสักเล็กน้อยนะครับไปดูแลสักเล็กน้อยเดี๋ยวขอลงคลิปก่อน